เมื่อวานนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาเขาจัดเสวนา หัวข้อเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งก็เชิญหลายคนไปพูดไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ แล้วก็คุณรุ้งปนัสยาแล้วก็อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์นะครับอาจารย์ธีรภัทร์ เสรีรังสรรค์ นะก็ หลายเรื่องซึ่งเขาพูดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมไม่ได้หยิบมานำเสนอในรายการแต่ว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
ที่อาจารย์ธีรภัทร์ได้แตะถึง แล้วอาจารย์ธีรภัทร์เองก็ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐประหารในอนาคตน่าจะเกิดขึ้นได้ยากมากไม่เชื่อในกระแส เรื่องนี้ในเวลานี้อย่างไรก็ตามปัญหาหลักก็คือ พลเอกประยุทธ์ อาจารย์ธีรภัทร์ก็เลยแนะนำว่าการแก้ปัญหาตอนนี้คือไล่พลเอกประยุทธ์ก่อน
ไล่ก่อน
เดี๋ยว แล้ว ตนได้เห็นการทำงานของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่6 เดือนที่เข้ามา ตั้งคนมาทำงานในตำแหน่งต่างๆก็ยังมีปัญหาตนคิดว่าถ้าจะไล่ใครให้ไล่พลเอกประยุทธ์อันนี้ตนเอาด้วย นะฮะก็ลองฟังฮะอาจารย์ธีรภัทร์ เสรีรังสรรค์นะฮะจากงานเมื่อวานนี้
เป็นไปได้ว่าการรัฐประหารเนี่ยผมทำนายไว้นะเกิดขึ้นยากมากครับ ที่เกิดขึ้นยากมากก็เพราะอะไรเพราะหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าพระมหากษัตริย์จะไม่ทรงเห็นด้วยกับการรัฐประหาร ประการที่สอง นะครับกรมทหารราบที่1กับกรมทหารราบที่11เนี่ยขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์นะ ที่ผ่านมาเนี่ยกองพลที่1รักษาพระองค์เนี่ยจะมี2กรมเนี่ยครับเป็นหัวใจของการยึดอำนาจกรมทหารราบที่1กับกรมทหารราบที่11เนี่ยนะครับถ้าไม่เอาด้วยเนี่ย ยึดไม่สำเร็จหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปวิตกครับเรื่องรัฐประหาร นะครับเพราะว่าถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นจริงๆคุณคิดดูว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อครับว่าการรัฐประหารจะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้ที่มีข่าวลือนู่นอย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับควรจะไล่พลเอกประยุทธ์ไปให้ได้พูดกันไม่ตรงไปตรงมา แล้วพลเอกประยุทธ์นี่ตั้งแต่ยึดอำนาจมาผมให้เวลา6 เดือนแล้วผมรู้เลยว่าอยู่ไปไม่ได้ฮะ เพราะท่านแต่งตั้งคนไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆใช้ไม่ได้เลยฮะ ผมไม่เคยยึดถือ ความมีประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์เลย ไม่มีทั้งความชอบธรรมและไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะไม่รู้อยู่มาได้ยังไง ถ้าใครจะไล่พลเอกประยุทธ์นี่ผมเอาด้วย แต่อย่าเพิ่งไปเปิดศึกหลายด้านครับ ในขณะนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญต้องยุบสภาจริงๆเนี่ย มันต้องเติมว่าต้องไล่พลเอกประยุทธ์ไปก่อน เพราะถ้าไม่ไล่พลเอกประยุทธ์ไปก่อนคุณจะแก้รัฐธรรมนูญยากครับคุณจะยุบสภาก็ยากเพราะว่าอำนาจในการยุบสภาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีอะ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไม่ไล่พลเอกประยุทธ์เอาให้มันชัดๆเลย ผมสนับสนุนเต็มที่ฮะ แล้วก็อยากจะบอกไปด้วยว่า สิ่งนี้นะครับก็ควรจะต้อง ทำให้มันตรงประเด็น ว่าปัญหามันอยู่ที่ รัฐบาลนะ
ก็น่าสนใจมุมมองอย่าลืมว่าก่อนที่อาจารย์ธีรภัทรจะพูดเนี่ยนะฮะมีมุมมองของทั้งนายแพทย์ตุลของรุ้งและของอาจารย์ปิยบุตรในบริบทนั้นเนี่ยอาจารย์ธีรภัทรเขาพยายามที่จะบอกว่าควรจะโฟกัสไปที่เฉพาะตัวบุคคลนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ผมเข้าใจว่ารุ้งกับเพนกวินเขาก็ตรงประเด็นไงเขาก็มองว่าปัญหามันเป็นโครงสร้างอำนาจ
ครับ
ใช่ไหมมันก็แล้วแต่คน
แต่ผมว่าอาจารย์ธีรภัทรแกก็พูดถูกนะคือพลเอกประยุทธ์ในยึดอำนาจเนี่ย ความดีคืออยู่ตรงไหน
คือในมุมหนึ่งคือ
นึกถึงครม.ชุดแรกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาแก๊งยึดอำนาจเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีทุกกระทรวงเนี่ยเอาก็จริงๆไง
อ้าว ครับ
ไม่เคยมีรัฐประหารชุดไหนนะที่แบบพวกยึดอำนาจทุกคนพวกเพื่อนยึดอำนาจทุกคนได้เป็นรัฐมนตรีหมดยุคนี้ครั้งแรกนะ
ครับ ครับ ครับ
พลเอกไม่เคยแบบนี้นะพลเอกสุนทรพ่อพลเอกพิรัตน์เขาก็ไม่ทำแบบนี้
ครับ
พลเอกสนธิก็ไม่ทำพลเอกประยุทธ์ทำแบบนี้ใครเป็นกวนยึดอำนาจได้เป็นรัฐมนตรีหมดนะ
ครับ
แล้วทำงานไม่เป็นสักคน เราเคยมีกระทรวงแรงงานซึ่งรัฐมนตรีเป็นนายพลนะอุตสาหกรรมซึ่งรัฐมนตรีเป็นนายพลกระทรวงทรัพยากรซึ่งรัฐมนตรีเป็นนายพลกระทรวงเกษตรรัฐมนตรีเป็นนายพลแล้วนึกย้อนหลังเนี่ยผลงานคืออะไร5 ปีไม่มีเลย
ครับครับ
เละเทะ
ฮะ จริงๆแล้วอาจารย์ธีรภัทรเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในรัฐบาลซึ่งก็มาจากการรัฐประหารนะ ในปี 49
แต่ชุดนั้นเขาอยู่สั้นไง
ครับ ชุดพล
ชุดพลเอกสุรยุทธ์แหละ
สุรยุทธ์
ชุดนั้นเขาอยู่1 ปีแล้วเขาก็ยอมให้เลือกตั้งไงแล้วเขาไม่ได้ไล่ล่าประชาชนเหมือนชุดนี้ไงแล้วเขามียางอายเขาไม่ได้ตั้งพวกตัวเองเป็นรัฐมนตรีกันทั้งแก๊งไง
ใช่มาแบบตั้งใจอยู่ชั่วคราว
ครับ
เพื่อจะกำจัดระบอบทักษิณอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
แล้วแม้กระทั่งตอนรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่ได้เอาปืนไปจ่อหัวคนแสดงความเห็นต่างเรื่องประชามตินะเขาก็เปิดดีเบตได้มีชุดนี้ปี57เนี่ยรณรงค์ประชามติรัฐธรรมนูญจับเข้าคุกหมดห้ามออกความเห็นหมดใครแสดงความเห็นต่างรัฐธรรมนูญโดนจับหมดอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์ธีรภัทรพูดถูกว่าตั้งแต่รัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยชุด57เนี่ยเลวร้ายที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
จริงๆ
ไม่เคยมีเลวร้ายเท่านี้แล้ว
มันมีหลายปมคือทุกวันนี้เนี่ยที่แบบยังโฟกัสของการชุมนุมเนี่ยไปที่เรื่องและร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย อาจจะทั้งหมดอาจจะฟาวเลยอาจจะเหลวทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่า เพราะว่าถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ เพราะว่าเขาสามารถล้มรัฐธรรมนูญที่ร่างใหม่ เมื่อไหร่ก็ได้
อันนั้นก็
ร่างมาปุ๊บใช้สภาสั่งยุบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อันนั้นก็จริง แต่อาจารย์ธีรภัทรก็บอกว่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการนิรโทษกรรมทางการเมืองทั้งหมดคล้ายกับการที่มีคำสั่งนายกรัฐมนตรีสมัยพลเอกเปรมแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการ ถ้าพูดถึงนิรโทษกรรมมันเป็นกระบวนการในสภานะแต่ว่าการถ้าพูดถึงการอภัยโทษเนี่ยหรือการลดโทษหรือการพักโทษเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มได้เห็นเยอะนะ
ครับ
คือมันค่อยๆออกมาเรื่อยๆซึ่งอันนี้มันไม่ได้ผ่านขั้นตอนทางกฎหมายที่มีการเสนอในสภาแต่ว่าโดยผลน่ะ
แต่อันนั้นมีโทษนะมันเป็นเรื่องการอภัยโทษใช่ไหม
มันก็คือได้ออกจากเรือนจำอ่ะ
มันเป็นเรื่องการอภัยโทษแล้วจริงๆจำนวนมากเนี่ยหลายคนไม่ควรจะต้องติดอยู่แล้วเพราะมันเป็นคดีทางการเมืองส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องของการใช้เสรีภาพทางการเมืองใช่ไหมแล้วก็ยัดข้อหาอะไรกันเขาว่ากันไป
ครับ ฮะ
แล้วก็มันก็มีปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง ทั้งตัวไม่ควรจะดำเนินคดีสองก็คือมันทำให้ระบบกฎหมายบิดเบือนต่างๆหลายกรณีใช้โดยรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ มันก็มีปัญหาที่จะต้อง นิรโทษย้อนหลังเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าคุณธีรภัทร์พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่ติดคุกติดตาราง หรือคนที่จะถูกติดคุกติดตารางแค่นั้น ผมว่าคุณธีรภัทร์พูดเนี่ยหมายถึง set zero ใหม่หมดเลย ตั้งแต่คุณทักษิณคุณธนาธรการยุบพงยุบพรรค
โอ้
น่าจะนิรโทษทั้งหมด
ครับ